สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ ที่รักทุกๆ คนของคุณยายก๊อนะคะ ก่อนอื่นคุณยายจะบอกด้วยใจจริงว่าคุณยายคิดถึงทุกๆ คนเสมอค่ะ แต่ว่าคุณยายไม่ค่อยได้มาทำคลิปนะคะ แต่วันนี้คุณยายมีอะไรที่มันเป็นประโยชน์สำหรับสุขภาพที่คุณยายค้นพบด้วยตัวเองเลยค่ะ แล้วคุณยายก็นำมาเล่าให้ฟังนะคะ หวังว่าสิ่งนี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆ ทุกๆ คนนะคะ ลองฟังนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ อันนี้น้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งนี่เหลือนิดหน่อยนะคะ ทานพร้อมกันกับน้ำมันมะพร้าวนะคะ แล้วก็มะนาว มะนาวนี่เพิ่งมาทานได้ประมาณ 2 ลูกค่ะ พูดถึงว่าเมื่อก่อนนะคะ ทำไมคุณยายต้องมาทานน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ คุณยายไม่เคยเชื่อที่คุณหมอหลายคลิปนะคะใน YouTube เขาออกมาเล่าให้ฟังว่าน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น แล้วก็น้ำมันมะกอกสกัดเย็นเนี่ย มันมีตัวยาที่สำคัญที่มีประโยชน์นะคะ ทีนี้คุณยายก็จะเล่าถึงว่าน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น เมื่อก่อนนี้คุณยายเคยฟังแล้วคุณยายก็ไม่คิดว่ามันจะดี เพราะว่าอะไรคะ มันคือน้ำมัน มันคือน้ำมันดีๆ นี่ค่ะ อันนี้ 1 กิโลนะคะ ขวดนี้ 1 กิโลนะคะ 1,000 กรัมนะคะ 1 กิโล แล้วก็อันนี้ก็เล็กๆ นะคะ อันน้ำผึ้งนี้ทานกับอันนี้นะคะ คุณยายก็จะทานสองตัวนี้ ทีนี้ทำไมคุณยายต้องมาทาน มันก็มีสาเหตุว่าคุณยายนี้ท้องผูกเป็นเวลา 2 เดือนเลยค่ะ ก็ไม่ชอบไปหาหมอมากนะคะ ก็คิดว่าบางทีก็ดื่มน้ำเยอะๆ อะไรประมาณนี้ ผลไม้บ้าง ผักบ้าง แต่มันก็ยังไม่หายท้องผูกนะคะ จนกระทั่งเป็นเวลานาน 2 เดือนเศษๆ คุณยายก็เลยศึกษานะคะ ไปเปิดใน YouTube ว่าคนเราเนี่ย ถ้าเป็นท้องผูกเนี่ย มันมาจากสาเหตุอะไร แล้วคุณยายก็เลยรู้ว่าอาการท้องผูกเนี่ย มันมาจากการทำงานของระบบขับถ่ายหรือระบบทางเดินอาหารนี้ผิดปกตินะคะ คุณยายก็เปิดนะคะ ศึกษาต่อไปว่าลำไส้เนี่ยถ้ามันย่อยหรือกระเพาะอาหารเนี่ยถ้ามันย่อยไม่ปกติเนี่ย มันเป็นอะไร มันสาเหตุเกิดจากอะไร ทีนี้คุณยายก็ศึกษาหลายคลิปก็ได้รู้ว่า การที่ ลำไส้เนี่ยทำงานผิดปกติ มันมาจาก ตับนะคะ ตับนี่คือตัวควบคุมการทำงานของลำไส้ ซึมซับ สารอาหารในร่างกาย เอาไปเลี้ยงส่วนต่างๆ เลี้ยงเลือดนะคะ เลือดเนื้อพวกเรานี่แหละกล้ามเนื้อ หรือสมองนะคะ อันนี้คือหน้าที่ของตับ ทีนี้ถ้าหากว่าตับนี่มันผลิตสารซึ่งเป็นประโยชน์ต่ออวัยวะต่างๆภายในเนี่ย ถ้ามันยังมีสมรรถภาพนะคะ มีคุณภาพยังทำงานเป็นปกตินี่ คนเราก็จะขับถ่ายเป็นปกตินะคะ ทีนี้พอคุณยายมีอาการ พอมาศึกษาก็รู้ว่าตับ แล้วคุณยายก็ไปเปิดศึกษาต่อว่าแล้วอะไรที่มันจะมาบำรุงตับ คือคุณยายก็มีอายุ 65 แล้วเนาะ มันก็เหมือนโรงงานดีๆ นี่แหละค่ะ ที่ เปิดทำงานมา เป็นเวลา 65 ปีนะคะ วัยและสังขารมันก็ต้องร่วงโรย แล้วก็ สึกหรอ แล้วก็ทำงานผิดปกติ อันนี้คือธรรมชาติ ทีนี้คุณยายก็ศึกษา อะไรที่จะมาบำรุงตับ ก็เลยมาได้รู้ว่า ตัวที่จะมาบำรุงตับให้ทำงานเป็นปกติได้นั้นก็คือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นค่ะ กับน้ำมันมะกอกสกัดเย็นนะคะ อันนี้คือครั้งแรกที่คุณยายซื้อน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นมา วันนั้นคุณยายก็ไปทำสังฆทานก็เลยเห็น ก็เลยคิดว่า อ้าว พอดีเราศึกษาเรื่องนี้ ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ คุณยายก็เลยซื้อ 3 ขวด เอาไปทำสังฆทาน 2 ขวดนะ แล้วตนเองก็เอามาทดลอง คุณยายไม่เคยเชื่อเลยว่าอะไรน้ำมันนะคะ เขาบอกว่าน้ำมันนี่มันจะดี แต่คุณยายเคยคิดว่าในร่างกายเราเนี่ยมันก็มีไขมันเยอะแล้ว แล้วทานเข้าไปอีกเนี่ย เห็นไหมคะ เป็นขวด 1 กิโลเลยเนี่ย มันก็ต้องไปเพิ่มให้ไขมันในร่างกายของเรานี่พอกพูนเยอะขึ้น เป็นอันตรายขึ้น แต่ว่าพอคุณยายรู้ว่ามันรักษาตับได้ คุณยายก็เอามารับประทานนะคะ วันละสองครั้ง เช้าแล้วก็เย็นในตอนที่ท้องว่างก่อนนอน แล้วก็ตอนตื่นเช้านะคะ เราก็รับประทานเลยนะคะ ชงแค่ครั้งแรกนั้นคุณยายก็ ตวงประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ใส่น้ำผึ้งตัวนี้นะคะ ก็บีบน้ำผึ้งใส่นิดหน่อยค่ะ นี้ ก็ใส่พอมันเป็น กระใสว่าน้ำผึ้งนี่มันก็เป็นตัวหนึ่งซึ่งไปรักษาตับ ก็เลยรับประทานพร้อมกัน แต่มะนาวนี่มารับประทานได้ประมาณ 2-3 วันนี้ค่ะ ทีนี้คุณยายจะพูดให้ฟังว่า คุณสมบัติที่คุณยายก็ไม่ค่อยได้ยินนะคะ เมื่อรับประทานสิ่งนี้เข้าไปแล้ว คุณยายที่เห็นผิดสังเกตในทางที่ดีก็คือ มันขับไล่ไขมันค่ะ สมกับที่คุณหมอเขาบอกว่า น้ำมันมะพร้าวหรือน้ำมันมะกอกสกัดเย็นนี้ มันเป็นยาที่ดี นอกจากเป็นยาระบายแล้ว มันยังสามารถไปขับน้ำมันซึ่งเป็นน้ำมันไม่ดีของร่างกายที่เป็นสาเหตุของความดันโลหิตสูงนะคะ แล้วก็ไขมันอุดตันทั้งหลายนะคะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหรือมะกอกสกัดเย็นนี้แหละ มันจะเป็นตัวไปขับไล่น้ำมันเสียออกจากร่างกาย คุณยายจะพูดให้ฟังว่า คุณยายรับประทานได้เพียง 1 เดือน อันนี้ก็คือไปสังฆทานวันที่ 22 กุมภา ซึ่งเป็นวันเกิดนะคะ แล้วเมื่อวาน เมื่ออีกวันที่แล้วเนี่ยก็เป็นวันที่ 22 มีนา ก็ครบ 1 เดือน คุณยายจะเล่าให้ฟังว่ามันมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นอะไรบ้าง เมื่อก่อนนี้คุณยายก็เป็นคนที่ค่อนข้างว่าเป็นคนที่อาจจะลำไส้ผิดปกติ คือไม่ซับ คือตับเราไม่ดี มันก็เลยไม่ซึมซับสารอาหาร ก็คือขาดอาหาร พอขาดอาหารนี่คุณยายก็ค่อนข้างว่าผิวหนังนี่ก็จะเหี่ยวเห็นได้ชัดเลยค่ะ มันจะเหี่ยว เวลาเราเอามือดึงผิวหนังนี่ก็คือดึงขึ้นง่ายๆเลยค่ะ หยิบขึ้นเนี่ยมันก็จะขึ้นตามมือเลยค่ะ เป็นบางๆขึ้นเลย เหมือนคนที่แก่มากๆนะคะ ทุกวันนี้เรามาสังเกตว่าไขมันตามส่วนต่างๆของร่างกายนี่ มันนิ่มเลยค่ะ คนอ้วนนะคะ ปกตินะคะ อย่างเช่นหน้าขาเนี่ย หรือต้นแขนเนี่ย มันจะเป็นไขมันซึ่งมันถาวรนะคะ มันมีมานานเนี่ย มันจะรู้สึกว่าเป็นตึงๆนะคะ เป็นแข็งนิดหน่อย ทีนี้ปรากฏว่าทานอันนี้เข้าไปได้ 1 เดือน เรามาสังเกตนะคะ ช่วงหลังๆปลายเดือนจะเห็นว่า เอ้า มันหลวมเลย มันนิ่มเลยค่ะ แล้วมันก็ยุบเลยค่ะ ไขมันหน้าท้องยุบ โอ้โห ยุบมากเลยค่ะ โดยที่ไม่ได้ทานยาลดไขมันหรือลดความอ้วนนะคะ อันนี้ก็ยังทานปกติเช้าเย็น แล้วทีนี้พอเราทานช่วงท้องว่างนะคะ ตื่นขึ้นมาเราจะ หลังจากที่เรารับประทานอาหารแล้ว เราจะขับถ่ายทันทีเลยค่ะ มันจะออกหมดเลยค่ะ บางทีถ่ายถึงหนึ่งครั้งสองครั้งแต่ไม่ได้เจ็บนะคะ ก็คือเป็นปกติว่าเหมือนมันยังออกไม่หมด ทีนี้พอไปตอนเย็นมันก็จะถ่ายอีกครั้ง อาหารเมื่อเช้านะคะ ที่มันถูกซึมซับไปเลี้ยงร่างกายแล้วเนี่ย มันก็จะขับถ่ายก่อนที่เราจะนอน เป็นอย่างนี้ทุกวันนะคะ เป็นปกติ ให้ความมั่นใจเลยว่าไขมันมันจะถูกกำจัดออกมาด้วยน้ำมันมะพร้าว ทีนี้อยากจะบอกว่าน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ยนะคะ อย่าเอาไปทอดนะคะ เสียดายนะคะ อย่างเช่นขวดนี้นี่ 500 กว่าบาท อย่าเอาไปทอดนะคะ ถ้าคุณทอดเมื่อไหร่ มันจะกลายเป็นน้ำมันเลยค่ะ มันไม่ใช่น้ำมันแบบนี้ มันไม่ใช่น้ำมันสกัดเย็น มันจะเป็นน้ำมันเหมือนกับน้ำมันพืช ที่เวลาเรากินเข้าไปแล้ว มันจะสะสมในร่างกายนะคะ แต่อันนี้มันจะเข้าไปสะสมก็จริง แต่มันจะไปทำให้อวัยวะ อย่างเช่นผิวหนังของคนเราเนี่ย มันคืนตัว มันมีความไม่ยืดนะคะ แต่หยุ่นขึ้นแล้วกันเนาะ มันจะแน่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ ภายใน 1 เดือน อันนี้คุณยายไม่ได้ค่าโฆษณานะคะ ทำไมคุณยายเอามาให้ดู เพราะว่าหลายคนเขาก็ถามว่าแล้วคุณยายทานยี่ห้ออะไร อันนี้แหละค่ะ เป็นครั้งแรกเลยที่คุณยายไปเห็น แล้วก็คุณยายก็เลยเลือกเอานะคะ อันนี้นะคะ ก็ดูเอานะคะ ยี่ห้ออะไรก็คงจะมีตามบิ๊กซี โลตัส แล้วก็เซเว่นนะคะ เซเว่นอีเลฟเว่น มันก็จะมีตัวบอกคุณสมบัติ แล้วรู้สึกว่าตามที่คุณยายอ่านนะคะ เขาจะคัดสรรมะพร้าว มะพร้าวสกัดเย็นนี่ไม่ใช่ว่าเอาได้ทุกลูกนะคะ มะพร้าวที่จะเป็นยานั้นจะต้องเป็นมะพร้าวที่ไม่ได้แก่เกินไปนะคะ มันจึงจะมีคุณสมบัติเป็นยา บางคนนี่มีต้นมะพร้าวนี่อาจจะเอาแก่ๆ แห้งๆ แล้วก็มาทำเป็นน้ำมันสกัดเย็นก็ไม่ใช่นะคะ คุณสมบัติมันไม่มีนะคะ อันนี้น่าจะแก่กว่าทึนทึกนิดหน่อยนะคะ เขาทำ อันนี้เขาสกัดเลยค่ะ จะเป็น <coughs> ออร์แกนิก ออร์แกนิกก็คือเวลาปลูกนะคะ ก็คือไม่ใช้สารเคมีนะคะ มันก็เลยดีอย่างนั้นจริงๆ คุณยายก็เลยเอามาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ อันนี้คุณยายมารู้ทีหลังว่าใส่มะนาวด้วย คุณยายก็เลยเพิ่งเอามาใส่ค่ะ แต่ว่าความที่เห็นผลนะคะ ในเรื่องของไขมันในตัวเราเนี่ย มันยุบลง มันยุบลงโดยที่เรารับประทานอาหารปกติ ไม่ได้ทานอาหารน้อย ไขมันในร่างกายของเราของคุณยายนี่ยุบเลยค่ะ ยุบเยอะนะคะ น้ำหนักถ้าไปชั่งนี่ก็คงลงหลายกิโล ก็เลยเอามาเล่าให้เพื่อนๆ ฟังนะคะ ใครที่ฟังแล้ว มีความเชื่อนะคะ คุณยายก็อยากให้ลองเอามารับประทานนะคะ มันจะบำรุงตับแล้วก็ทำให้สุขภาพการทำงานของระบบลำไส้ของเราดีขึ้นนะคะ แล้วก็ตับก็จะไม่มีปัญหาในด้านการทำงานนะคะ ไม่ได้ค่าโฆษณานะคะ ก็เอามาเล่าให้เพื่อนฟังนะคะ ใครที่เห็นว่ามันเป็นประโยชน์ก็ลองไปซื้อมารับประทานนะคะ ไม่ว่ากันนะคะ สวัสดีค่ะ